มีสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจหรือไม่ มีหลายคนนะครับถามลุงตี่ว่ามีสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจที่จะให้ได้หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน จนไปถึงหลักพันล้านหรือไม่ทำอย่างไรจึงจะได้เงินมากๆลุงตี่บอกเลยนะครับว่ามันไม่มีแบบตายตัว แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรเลยสักอย่างที่จะช่วยคุณ ถ้าลุงตี่ถามว่าหากคุณเป็นพนักงานที่กำลังกินเงินเดือนอยู่ แล้วคุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ในลักษณะที่คุณอยากได้ในสิ้นปีนี้ คุณอยากได้เงินหลักล้านหลักสิบล้านคำถามคือคุณต้องทำอย่างไรคำตอบง่ายมากเลยครับ เริ่มต้นทำเสียตั้งแต่วันนี้ คุณรู้ไหมครับว่าคุณปล่อยให้เวลามันผ่านไป มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันกำลังฉุดรั้งคุณอยู่ หรือคุณกำลังปล่อยโอกาสดีๆ ที่ในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจผ่านไปแล้ว มันหลาย ๆ ครั้งคุณยังไม่รู้หรอกว่าคุณพลาดอะไรไปบ้าง แล้วคุณจะยอมทนการผิดพลาดหรือการที่จะไม่มีเงินอยู่ เหมือนเช่นปัจจุบันนี้ได้นานแค่ไหนล่ะครับ เราเริ่มต้นตรงไหนดีล่ะ หลาย ๆ คนจะถามลุงตี่แบบนั้น เริ่มต้นทำธุรกิจ คุณมีวิธีการที่จะเริ่มต้นอย่างมั่นคงลุงตี่จะบอกเลยนะครับว่าคุณสามารถเรียนรู้รูปแบบบางอย่างได้ที่คุณจะนำไปใช้ในการทำธุรกิจของตัวเอง แล้วคุณจะไม่ต้องมีข้ออ้างอีกต่อไปว่า เอ๊ะ ฉันจะเริ่มต้นดีไหม ฉันจะทำดีหรือเปล่า ฉันพร้อมหรือยัง ฉันไม่มีเวลา สิ่งเหล่านี้คุณรู้ไหมครับว่ามันฉุดรั้งคุณไม่ให้คุณเริ่มต้นทำธุรกิจของคุณ ลุงตี่ได้รวบรวมความรู้ในการทำธุรกิจมากกว่า สี่สิบ ปีที่ลุงตี่เจอมา ลุงตี่มีลูกค้าหลายรายที่มีปัญหา ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงกระทั่งทำธุรกิจแล้วจะขยายธุรกิจอย่างไร ลุงตี่สามารถนำความรู้เหล่านี้มาช่วยให้คุณเริ่มต้นธุรกิจได้ และช่วยให้คุณมีแนวทางที่คุณจะสามารถทำให้มันประสบความสำเร็จได้ อย่างไม่ต้องลองผิดลองถูก ลุงตี่นำประสบการณ์ที่ลุงตี่มาเป็นหลักการเพื่อเล่าให้ทุกคนฟังว่าเราควรจะมีระบบอย่างไร ที่จะปูทางธุรกิจของเราให้ไปถึงหลักล้าน สิบ ล้านร้อยล้านไปจนถึงพันล้านสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจ หรือคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจอยู่แล้ว อยากไปให้ถึงเป้าหมายได้ยอดขายเพิ่มมาเรียนรู้เวิร์กช็อปลุงตี่มี ลุงตี่ไม่ได้ใช้เวิร์กช็อปนี้เป็นลักษณะของการสัมมนาที่มาเล่าเรื่องทฤษฎีให้คุณฟัง แต่ลุงตี่กำลังจะบอกว่ามันมีแนวทางที่จะใช้ในการปฏิบัติได้จริง เข้าใจง่ายและช่วยคุณได้โดยประสบการณ์การบริหารธุรกิจของลุงตี่มาก่อน ลุงตี่มีหลักสูตรเวิร์กช็อปสุดพิเศษ เพื่อออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาทางธุรกิจที่หลายๆ คนมี หรือปัญหาที่หลายๆ คนมีในสิ่งที่เรียกได้ว่า ฉันจะเริ่มต้นอย่างไร คุณสามารถจะได้คำตอบในเวิร์กช็อปที่ลุงตี่มี คุณจะได้รับสิ่งต่างๆ มากมายในเวิร์กช็อปเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางในการที่แก้ไขปัญหา แนวทางในการจะเริ่มต้น แนวทางที่จะวางระบบ แนวทางในการวางกลยุทธ์ หรือแนวทางที่คุณจะขยายธุรกิจต่อไปในอนาคต คุณจะสามารถเรียนรู้พัฒนากลยุทธ์ของคุณเอง ลุงตี่ไม่ได้บอกนะครับว่าลุงตี่จะมาบอกว่าให้คุณทำอะไร คุณเท่านั้นเป็นคนที่จะรู้ได้ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ลุงตี่จะมีแค่รูปแบบเพื่อให้คุณสามารถนำไปปรับใช้ แล้วเหมาะสมกับธุรกิจของคุณ ลุงตี่จะมี guideline บอกคุณ ค่อยๆ แนะนำคุณทีละขั้นตอน จนคุณสามารถนำขั้นตอนเหล่านี้ไปใช้ในการหาไอเดีย ไปใช้ในที่การวางกลยุทธ์ และวางระบบของธุรกิจคุณ หลักสูตรเวิร์กช็อปนี้ลุงตี่นำเสนอเป็นลักษณะของ solution ที่ปรับให้เหมาะกับธุรกิจของคุณหรือตัวคุณ เพื่อให้คุณเอาชนะอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหรือการตลาดที่คุณอยู่ในประเภทนั้นๆ รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาที่จะสามารถนำไปใช้ได้จริง กลยุทธ์นี้ไม่ใช่กลยุทธ์ที่แค่เป็นรูปแบบหรือทฤษฎีเท่านั้น แต่มันสามารถนำไปใช้ได้จริง เพราะมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้และลงมือทำไปพร้อมๆกันในเวิร์กช็อปที่ลุงตี่มี ลุงตี่สามารถจะพาคุณขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้เติบโต และเพิ่มผลกำไรของคุณก็ได้ แล้วคุณยังจะมีเครือข่ายทางธุรกิจเพิ่มเติม เพราะว่าจะมีนักธุรกิจหลายๆ คนที่เข้ามาอยู่ในเวิร์กช็อปด้วยกัน คุณจะได้ network ตรงนี้ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนประตูความคิดเห็นต่างๆ ที่จะนำไปสู่ความร่วมมือ และเป็นพันธมิตรธุรกิจในอนาคตได้ลุงตี่พร้อมที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและนำความรู้ที่ลุงตี่มีอยู่นั้น มาสร้างประโยชน์ให้กับคุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเถอะครับ หรือกำหนดความผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดในการเป็นผู้ประกอบการของคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในแนวทางที่ถูกต้องในการทำธุรกิจต่อไป หากคุณสนใจนะครับ ก็เขียนทักทายกันมา มันมีวิธีการลงทะเบียนอยู่นะครับ แล้วคุณจะสามารถเริ่มต้นธุรกิจคุณ และนำทางธุรกิจของคุณให้ไปสู่ความสำเร็จ อย่าให้ปัญหา อย่าให้ข้ออ้างมาขัดขวางคุณเลยครับ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม ลุงตี่พร้อมที่จะหาเครื่องมือมาช่วยคุณในการที่จะแนะนำคุณให้คุณก้าวต่อไปในอนาคต ถ้าคุณไม่ก้าว คุณไม่เริ่มต้น เท่ากับคุณหยุดนิ่ง แล้วมันมีคนพร้อมและเก่งกว่าคุณเสมอ เพราะเขาเดินก้าวมาโดยตลอด หากคุณไม่เดิน คุณก็เริ่มล้าหลังเขา หากคุณพร้อมก็ทักทายกันมา หรือลงทะเบียนมาได้เลยนะครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO